ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกับฟุตบอลไทยฮิวแมนลีกนะครับอยู่กับผมกี้พงศ์วิสิทธิ์ธรนันท์และก็คุณแมนโกศินทร์อัตโนรักษ์นะครับรับหน้าที่บรรยายเกมฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีเจอกับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับใช้ปลื้มใจนะครับ
ใช่ครับ
กัปตันทีมเป็นตัวรับนะครับพักพัทรนันท์นะครับใช้อนาพรนะครับอามันพงษ์แล้วก็ลสิตาขาวเบา
ดูฝั่งของกรุงเทพมหานครบ้างนะครับผู้รักษาประตูครับพิมรพัฒน์อี้วงนะครับคู่แนวรับก็เป็นขวัญดารินเงินฉลองนพกรกับทางหานอิซิลนะครับ
ครับผู้เล่นคนนี้ครับธวัชรัตน์คงทองนี่ก็ถือว่าน่าสนใจครับไปขายของทีมชาติครับ
เริ่มเกมมานะครับเป็นชลบุรีเขี่ยบอลก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับโอกาสจะบุกต่อของกรุงเทพมหานครนะครับ สิริการเปิดมาชิ่งตรงนี้ย้อนหลังยังชิ่งได้ครับเอาละครับเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับโอ้โห super save ครับน่าจะโดนปลายมือไหมผู้ตัดสินบอกว่า ได้เตะมุมหรือเปล่าครับจังหวะยิงลูกนี้
กันมาสวยมากนะครับตอนนี้จังหวะนี้ครับแพรวานี่ทำชิ่งมาให้กับชัชวรรณครับ โอ้โห
ครับสำหรับหาดิซิล ทางซ้ายมีไหมครับเติมขึ้นมาแล้วครับนัชชาได้เลียงจี้แล้วเปิดเข้ามาช่องนี้สวยเลยครับจับบอลแล้วซัดด้วยขวาฉลับ แล้วเคลียร์ไม่โดน บางตรงนี้ยังไม่ออกครับ เตะมา เล่นไม่ได้ครับออกข้างไปแล้วนี้จ่าฝูงจะมีเดี่ยวๆแบบ ไม่ต้องมาดูในประตูได้เอาละครับดูจังหวะนี้ก่อนครับหลุดเดี่ยวมาแล้วยิงทีเดียวเข้าไปเลยครับโอกาสยิงครั้งแรกของชลบุรีนะครับโอ้แล้วได้ประตูครับชวันรัตน์พรหมทองมีครับ
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับเบียดไปกับขวัญดารินเนี่ยโอ้โหจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ แต่พอจะแน่นอนว่าพอวิ่งแข่งกับผาดีซิลที่รูปร่างสูงใหญ่แต่อาจจะมีความช้าหน่อยนะครับ
ดูการจ่ายทะลุช่องคนจ่ายที่เป็นทันชนกชื่นอารมณ์นะครับ
ครับ
killer pass เลยครับจ่ายแล้วหลุดเลยครับตัวต่อตัวแล้วก็นี่ฮะความเด็ดขาดความเยือกเย็นครับ ยิงแบบ ดูทางผู้รักษาประตูก่อนนะครับพอจะล้มตัวธวรัตน์ก็ยิงสวนเลย นัชชา ซัดเลยแล้วก็ตรงกรอบแต่เบาเกินไปครับลูกยิงของสิริการพยัคฆ์เนตรนะครับ
โอ้มันเจาะไม่ได้นะครับ เราต้องยิงไกลแบบนี้นะครับ บ้าง
ครับ
นะครับ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครบ3นาทีครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกครับ
ครับเป็นทางฝั่งของชลบุรีครับที่ได้ประตู มาช่วงต้นเกมนะครับจากธวัชรัตน์พรหมทองมีนะครับนาทีที่ 25 นะครับส่งทั้งนิพาวันแล้วก็ภัทรนันท์ลงมาครับตามกระแสของแฟนบอลครับ
ครับเอาละครับครึ่งหลังเริ่มครับกรุงเทพมหานครได้เขี่ยบอลบุกนะครับ โอ้โหเจอเข้ามาแย่งทันทีครับพยายามจะบังที่ชลบุรีเริ่มได้โอกาสลุ้นก่อนเลยครับพลิกได้จังหวะเทิร์นเอาละครับเก็บตกได้ทางขวามีพื้นที่นะครับ วิรัญญาให้ไป ลากเข้าไปในเขตโทษแล้วก็เปิดเข้ากลางบอลโอ้โหดูคุกคิกอันตรายครับต้องรีบเคลียร์ทิ้งไปให้พ้นๆก่อนเลยครับช็อตนี้กัญญารัตน์
กุลกุลครับ ไปแล้วครับสำหรับทางฝั่งของมาดริดเอเชีย
เอาครับชลบุรีได้หลุดเดี่ยวขึ้นมาครับซัดไหมลูกนี้ก็โอ้โหครับ2-0ครับตัวสำรองทีเด็ดครับลงมาทำประตูได้เลยนะครับโอ้โห
โอ้ อรวรรณครับ ทำประตูให้กับทางฝั่งของชลบุรีนำห่างเป็น2-0ครับประตูแรกครับ
ช็อตนี้ต้องชมการแอสซิสต์ของวิรัญญาเลยนะครับช่องนี้เนี่ยพอดีเหลือเกินแล้วโอกาสยิงครั้งแรกของอรวรรณด้วยนะครับเนี่ย
ครับ โอ้โห นะครับเพื่อนๆดูดีใจมากเลยครับเพราะว่า อรวรรณนี่น่าจะไม่ได้ยิงมานานแล้ว <laughs> โอ้นี่ครับ สะใจครับ
คนมีซ้ายมีขวานี่ครับเลือกขวาอะไรครับ
นะครับปิรัญญาคนเดียวครับจะไปคนเดียวหรือเปล่าครับ
วิรัญญาซัดด้วยขวาวันนี้ก็เบาเกินไปครับไม่ได้ยากสำหรับทางประตู ชัชวันออกมาขวาสุดถึงครับขวัญดารินตั้งป้อมเปิดไปเสาสองเคลียร์ทิ้งไปเลยครับโอ้ก็ยังนิ่งพอครับทางด้านของที่คำพร
เริ่มมีโอกาสมากขึ้นแล้วครับสำหรับทางฝั่งกรุงเทพมหานครครับ
ขวัญดาริน เล่นแล้วล็อกสวยครับอะไรครับเข้าซ้ายโอ้โหแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับ ว่าจะยิงก็เอาบอลยังโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับเกือบจะตกใต้คานครับนี่ไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับจ่ายมาถึงด้วยครับถึงก่อนแล้วแต่ไม่ดีครับโอ้โหโดนบางไปนะครับ โอ้แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลยโอ้พลโอกาสที่จะตีไข่แตกไปแบบน่าเสียดายจริงๆครับยังอยู่ครับ ขวัญดารินไปต่อขวัญดารินง้างและยิงไม่ทันจนปั๊มบอลแล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าได้เตะมุมครับ
ชมพูกำลังสดใหม่ครับแต่ว่าแหมจังหวะนี้มัน โอ้
วิรัญญาเปิดมาขวาน้ำหนักดีมากครับ
หน่อยครับ
ลงมาได้บอลแล้วนะครับดาวซันโว ภัทรนันท์ครับจ่ายมาโอ้โหมีพื้นที่แล้วเลือกจ่ายมาถึงทางซ้าย ล็อกมาเข้ากลางยิงตรงนี้ 3-0 ครับเนี่ยฮะบุกน้อยแต่ว่าได้ประตูครับโอ้โห
โอ้โหแล้วสิตาเผาเบาครับโอ้โหดูครับ ยิงแบบเต็มข้อเลยครับ พิมรพัฒน์นี่พุ่งยังไงก็ คือมันถึงเลยครับแต่บอลมันแรงครับ
ขวามีขวัญดารินเปิดจังหวะแรกเลยเข้าไปกลางประตูโม่งเน้นๆเรียบร้อยครับมาเลยครับ1-3ครับโอ้ความพยายามแล้วจอห์นโจเอิญนี่มาฮะ
ย้อนโยเอิญครับโอ้โหข่าวใหญ่เนี่ยโอ้โห
นั่นแหละครับโอ้ กัมพูชาส่งเข้าประกวดลูกแรกในการเล่นนัดแรกครับของฟุตบอลไทยวิเมนส์ลีกนะครับนักเตะทีมชาติกัมพูชาครับยอนโยเอิญ
ครับเปิดถือว่าแม่นครับสำหรับทางฝั่งของขวัญดารินครับ
เราวิ่งตัดห้น้ามาดีด้วยนะครับยอนโยเอิญเนี่ยก่อนที่ทางแนวรับของชลบุรีก็คือจะที่มาจะป้องกันได้ครับ
โอ ครับ เอาละครับตีไข่แตกตอนนี้ก็ถือว่า น่าจะมีกำลังใจขึ้นมาบ้างครับสำหรับทางฝั่งของกรุงเทพครับ
ไปถึงประตูตลอดจ่ายมาลูกนี้วิ่งทะลุลายขึ้นมาสวยครับอะไรครับเปิดจังหวะแรกเลยแล้วก็แต่วืดไปครับโอ้โหยอนเยิน
แหม โอ้นี่คือกลายเป็นความหวังในแดนหน้าแล้วครับสำหรับ กรุงเทพมหานครครับยอนโยเอินครับผม
บังไว้เพื่อจะเอาเป็นจังหวะครองบอลตรงนี้ครับชิงการหลุดมาแล้วเข้า
ยอนโยเอิน
ซ้ายยิงยอนเยินไปเข้ากรอบครับโอ้โหไปเข้าซ้ายเลยครับโอ้โหหน้ากรอบ18หลา
โอ้โห
มุมค่อนข้างเปิดครับออกไปแล้วเวลาครบแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บ5นาทีผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับ
โอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของชลบุรีครับเก็บ3แต้มได้ครับหมดเวลานะครับสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในสุดสัปดาห์นี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ